สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับดร.ติกะครับ ก็ วันนี้ นะครับ ก็เราจะต้องคุยกันในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกว่า ผมเองเนี่ย <coughs> ทำเรื่องเกี่ยวกับชีวิตนะในยุค New Normal นะครับ ซึ่ง การปรับตัวเนี่ยมันมีมากจริงๆนะครับ มากแบบ มากชนิดหน้ามือเป็นหลังเท้าอ่ะว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ เพราะว่า ด้วย เรื่องของ โควิดเข้ามาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับทำให้มันเร็วขึ้น นะครับ สิ่งที่รอคอยหลายๆอย่างอยู่นะครับ ว่าคนยังไม่ยอมรับกลายเป็นต้องยอมรับ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมพูดเอาไว้ว่ามีอยู่3เรื่องที่ต้อง จะอยู่ได้อย่างยาวๆ แล้วก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปนะครับ นะ หนึ่งใน3เรื่องนั้นก็คือเรื่อง disruptive technology หรือเทคโนโลยีป่วนโลก นะครับ เทคโนโลยีที่มันออกมาแล้วมัน aggressive คือมันไปทำลาย เทคโนโลยีเดิมๆทิ้งนะครับ แล้วก็ เจ้าเทคโนโลยีป่วนโลกเนี่ยนอกจากมันทำลายเทคโนโลยีเดิมแล้วเนี่ยมันทำให้ รูปแบบการใช้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยนไปหมด นะครับ มันเปลี่ยนชนิด เปลี่ยนน่ากลัวครับ คือเปลี่ยนแบบลืมของเดิมไปเลยนะครับ การที่มันเปลี่ยนแบบลืมของเดิมไปเลยเนี่ย เป็นเพราะว่า disruptive technology เนี่ย เป็นอะไรที่มันง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้น นะครับ แล้วก็ปลอดภัยประหยัดนะครับ สิ่งเหล่านี้มันคือ disruptive technology นะครับ ทีนี้ ผมเคย ยกตัวอย่าง disruptive technology ไปเยอะมาก นะครับ แต่ไอตัวที่มัน มีผล ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ 2-3 วันนี้ผมก็จะพูดเรื่องตรงนี้อยู่ หลายอันโพสต์ลงไปในเฟซหลายๆ หลายๆ หัวข้อเหมือนกันนะครับ ก็คือเราเนี่ยถูกโควิดเร่งให้ เกิดยุค ใหม่ขึ้นมา นั่นคือยุคสังคมไร้เงินสด นะครับ ยุคสังคมไร้เงินสดเนี่ย มันตอนแรกถ้าไม่มีโควิดเนี่ยมันน่าจะอีกสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยด้วย นะครับ คนที่จะยอมรับเพราะคนหนึ่งกลัวไง กลัวการที่ ใช้โอนเงินกันไปโอนเงินกันมา หรือว่าไม่มีเงินที่เป็นเหรียญเป็นแบงค์แล้วอะไรเงี้ยแต่พอมันมีโควิดมาเนี่ย นะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือมันมีการวิเคราะห์วิจัยออกมานะครับ ผมพูดหลายหลายคลิปมากแล้วว่าบนแบงก์บนธนบัตรมีเชื้อโรคอยู่ประมาณ10,000กว่าชนิดเนี่ยนะครับ อันนั้นนะมันส่งผลให้ปัจจุบันเวลาเราเดินไปไหนเนี่ย ผมจะเจอเยอะมากก็คือ <coughs> ไปซื้อของเซเว่นเนี่ย ขอยิงหน่อย นะอันนี้ทำไปทำมาคนเริ่มติดในการที่จะยิงแอปละยิงเงินนะครับ จ่ายเงินด้วยการยิง ในอนาคตอันใกล้นี้ เรา จะเห็นเงินเป็นแค่ตัวเลขเท่านั้น นั่นหมายความว่าวันนี้เงินเดือนเข้าแล้ว วันนี้เงินเข้าโป้ง เห็นตัวเลขอยู่ในแอปว่ามีตัวเลขกี่หมื่น กี่แสนว่าไป นะครับ จากนั้นพอไปถึงซื้อของก็ยิงปุ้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 ง นะครับ งั้นอย่างในจีนก็เริ่มมีศูนย์การค้าหลายศูนย์ละที่ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ถือโทรศัพท์มือถือไปเครื่องเดียวนะครับ เดินเข้าไปถึงปุ๊บมันสแกนเลยปุ้งเจอว่า มี แอปที่เป็นเงินอยู่เนี่ยนะครับ internet banking อยู่เนี่ย นะครับ ก็ยิงสแกนปึ้ง จบรู้ละ ไอ้นี่มีเงินแน่ เดินเข้าไปซื้อของเสร็จ ตอนขาออกเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องอะไรเลยนะครับ คือเดินออกเลย นะครับ เดินออกปุ๊บ นะบน shelf เนี่ยมันมีการรวมเงินเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วว่าของที่หยิบใส่ตะกร้ามาเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ ผ่านออกมาโป้งเนี่ยมันตัดเงินใน บัญชีที่เราติดเอาไว้ตอนขาเข้าเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะยกขึ้นมาดูได้ว่าอ๋อโอเคนะเงินถูกหักไปเท่านี้เท่านี้ถูกต้องนะครับ นะ ในอดีตเนี่ย ที่คนยังกลัวนี่คือกลัวว่า1ตัดผิด2โดนแฮ็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ3ก็คือ ยังไม่กล้าที่นั่นเพราะว่าถ้าโดนแฮ็กทีหมดบัญชีอย่างเงี้ยนะครับเงินติดลบเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคู่กันมาแล้วก็ คนก็ยัง กลัวอยู่นะครับแต่ปัจจุบันก็คือ หายกลัวละหายกลัวไปเยอะมาก นะครับหลายคนเริ่มรู้จักกับมันเริ่มกล้าที่จะเข้าไปศึกษาที่จะเข้าไปเล่นกับมัน นะครับนั่นก็คือคริปโตเคอเรนซีนะครับ นะ หรือว่าเงินดิจิตอลนะครับนะ ไอ้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยเริ่มมาจากเกมเลยนะครับนะ เราก็คงจะได้ยินนะครับบิตคอยน์นะครับก็ เป็น เงินที่ เงินเสมือนเนี่ยนะครับ นะที่เอาไว้สำหรับ เล่นเกมนะครับหลายๆเหรียญเนี่ยมันก็พัฒนามาจากเกมนี่แหละครับ มาจากเกมนี่แหละ ต่อมาก็ค่อยๆประยุกต์จนกระทั่ง มันกลายเป็น เมื่อมันมีคนใช้มี demand นะครับ demand ก็คือคนที่ใช้และยอมรับ ก็ โอเค supply ก็ไปได้ละนะครับ demand กับ supply มันต้องสอดคล้องกัน นะครับเมื่อมีความต้องการเนี่ย นะครับมันก็ได้รับการยอมรับจากคนพอมันได้รับการยอมรับจากคนมากขึ้น ตัวมันเองก็มี value ตัวมันเองก็มีคุณค่าขึ้นมานะครับก็ ปัจจุบันโอ้โหคริปโตเคอเรนซีมีเป็น หลายร้อยเหรียญนะครับนะดูในบอร์ดต่างๆได้แล้วก็มีทั้งบอร์ดจริงบอร์ดเถื่อนบอร์ด หลอกอะไรเพียบไปหมดเพราะงั้น ก็สิ่งที่เราจะดูก็คือ บอร์ดเหล่านั้นเนี่ย มันได้รับการยอมรับ นะครับ ใน กับกลต.ไหมว่าเป็น ที่ที่เทรดได้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้รับการยอมรับมันเป็นบอร์ดเถื่อนเนี่ยนะครับโอกาสโดนโกงก็สูง นะครับงั้นก็เราก็ต้องดูด้วยว่ามันเถื่อนหรือเปล่า นะครับหลังจากที่เรามีบอร์ดหรือไม่มีที่เล่นแล้วเนี่ยนะครับ นะ ซึ่งก็สามารถเข้าไปดูในเว็บกลต.ได้นะครับ ว่าอันนี้มันที่เราเล่นอยู่เนี่ยมัน ได้รับการยอมรับจากกลต.ไหมว่าเป็นทรัพย์สินดิจิทัลนะครับนะเป็นสถานที่ซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัลนะครับนะ เพราะงั้น บริษัทที่เป็นบริษัทซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัลจริงๆเนี่ยนะครับจะต้องมีทุนจดทะเบียน เป็นร้อยล้านนะครับ มากพอสมควรซึ่งตอนนี้ Bitkub เองก็ทะลุขึ้นไปหมุนเวียนอยู่วันก็น่าจะเป็นพันล้านแล้วนะครับ เพราะงั้น การที่ มีความมั่นคงแบบนี้นะครับแล้วก็มี ธนาคารเข้ามาถือหุ้นมีอะไรต่างๆความน่าเชื่อถือของตัวบอร์ดก็มากขึ้น นะครับคนก็กล้าเข้ามาเล่นมากขึ้นนะครับในขณะเดียวกัน ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เข้ามารองรับ นะครับก็จะมีบล็อกเชนเข้ามารองรับบล็อกเชนก็คือ เป็นการป้องกันการแฮ็กนะครับ เป็นการประกาศเลยว่า กระเป๋าเนี้ยกระเป๋าของเราเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่แล้วประกาศออกไปทั่วเลย นะครับทุกคนมีสิทธิ์เห็นหมดเลยว่าคนนี้มีเงินอยู่เท่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะมาแฮ็กแล้วก็ โยกออกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะทุกคนรู้หมดแล้วนี่ครับ ถ้าจะแฮ็กว่าเปลี่ยนจากชื่อผมไปเป็นชื่อคนอื่นเนี่ยแต่ว่าไอเนี่ยทุกคนในสังคมรู้แล้วอ่ะในกระเป๋าผมมีเงินอยู่เท่าไหร่อ่ะ นะครับถ้าจะไปเปลี่ยนเป็นชื่อของนายกเนี่ยต้องไปเปลี่ยน ในทุกคนเลย นะครับมีคนอยู่ล้านคนต้องไปตามเปลี่ยนล้านคนนะครับโอ้ตายนี่ครับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแฮกเกอร์มันก็ยังทำไม่ได้ นะครับ ก็ มันก็เป็นลักษณะที่คล้ายๆกับ ว่าเครื่อง Mac ไม่มีไวรัสอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นก็เหมือนกัน เพราะว่าเครื่อง Mac มอง ไฟล์ต่างๆ เป็นไฟล์รูปภาพ ซึ่งไฟล์รูปภาพไวรัสไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือ การจัดการนะครับกับปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นพอมันมีความน่าเชื่อถือมันมีการยอมรับ แล้วก็มีโควิดเข้ามาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ย อันนี้มันก็เลย เริ่มเดินได้ คนเริ่มที่จะยอมรับ คนเริ่มที่จะเข้ามาเล่น เมื่อมันเข้ามาเล่น ได้รับการยอมรับ เริ่มมี demand เริ่มมีความต้องการนะครับ นะ supply ของเหรียญเนี่ยมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเหรียญต่างๆ ก็จะต้องมี white paper มี เอกสารรองรับมีทุกอย่างถูกต้อง มีปริมาณการผลิตนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าขุดเหรียญนะครับ ก็คือมีปริมาณการผลิตเหรียญออกมาในปริมาณเท่าไหร่นะครับ มี limit ว่าเท่าไหร่นะที่จะเป็นเหรียญอยู่ในตลาดนะครับ นะว่าเหมือนกับ เหรียญแต่ละเหรียญบาท หรือว่าเหรียญแบงค์10อะไรอย่างเงี้ยครับนะเหรียญบาทก็โหไล่ตั้งแต่ปีเท่าไหร่ล่ะ เห็นไหมครับ นะแต่ละปีเนี่ย ก็จะมีปริมาณที่ออกมาไม่เท่ากัน นะครับเหมือนเหรียญ10 บาทเนี้ย10 บาทปี33มีแค่หลักร้อยเหรียญเนี้ย ไอเหรียญ10 บาทปี33ก็เลยแพงเป็นแสนเลย นะครับ นะ เห็นไหม นี่ก็คือ demand กับ supply นะครับ ก็เป็นกฎเศรษฐศาสตร์ธรรมดาเลยนะครับ เพราะงั้น เมื่อ บอร์ดได้รับการยอมรับคริปโตเคอเรนซีกระดานคริปโตเริ่มมีการยอมรับ เหรียญเริ่มมีการยอมรับ ราคาของเหรียญก็ เริ่มขึ้นลงพอเริ่มขึ้นลง มีความต้องการซื้อขายเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ออกมาในรูปคล้ายๆกับตลาดหุ้น แต่คล้ายๆกับ Forex นะครับ แบบนั้นละ แต่ การสวิงค่าของมันเนี่ย มัน คือ character ของมันไม่เหมือนกัน นะครับ character ของตลาดหุ้นเป็นแบบหนึ่ง character Forex เป็นอีกแบบหนึ่ง character ของ digital currency หรือว่าคริปโตเคอเรนซีมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับเพราะงั้น เราก็ต้องทำการ study ทำการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกับมัน นะครับทำความเข้าใจกับมันว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะเหมือนนิสัย <laughs> นิสัยของมัน ไม่เหมือนกันนะครับนะตลาดหุ้นก็มีรูปแบบแบบหนึ่งนะครับนะ ตลาด Forex ก็มีรูปแบบอีกแบบนึงตลาดที่เป็นคริปโตก็จะมีรูปแบบของมันเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง คน study ของมันได้ครับ และ เมื่อคน เข้ามา study จริงจัง เริ่มมีการศึกษานะครับ กราฟของมันจริงจัง เริ่มมีการศึกษารูปแบบการสวิง มีการ ศึกษาจังหวะการเข้าซื้อเข้าขายเพื่อทำกำไรหรืออะไรต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวง มีการ study ปัจจัยต่างๆ แล้วก็มีการทำนายอะนะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ในตลาดที่เป็นตลาดเงิน นะครับ พอเราเริ่มเข้าใจเริ่มศึกษามาแล้ว ก็เริ่มมีคนที่จะเข้ามาเล่นกับมันมากขึ้น เริ่มมีการยอมรับมากขึ้น และเมื่อมันเริ่มมีการยอมรับมากขึ้น นั่นก็หมายความว่า เกิดธุรกิจแบบใหม่นะครับ เกิด financial sector ใหม่ๆขึ้นมานะครับ และ financial sector อันเนี้ยก็ส่งผลกระทบกับ financial sector เดิมด้วย นะครับ นั่นคือ ธนาคาร นะครับ และเนี่ยก็คือการ เปิด ยุคของ สังคมไร้เงินสดนะครับ แล้ว ถามว่ามันเร็วไหม <laughs> นี่คือ disruptive technology ครับ คุณคิดว่าจะเร็วไหมล่ะ แล้วมัน disrupt อะไรอ่ะ คิดดูสิครับ และ ตอนนี้ปริมาณเหรียญมันก็เริ่มมากขึ้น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  ทีนี้เหรียญจะมากขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการ ขึ้นอยู่กับ demand supply ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละเหรียญเนี่ย ทำให้คนยอมรับทำให้คนต้องการได้อย่างไร มีกลุ่ม ของผู้ที่ยอมรับเหรียญนั้นและเอามาใช้เนี่ย มากขนาดไหน นะครับ เพราะฉะนั้น เหรียญเนี่ยมันก็จะมี ประเภทที่มันนั่นออกมาอีกนะครับมี stable coin มีเหรียญที่ นั่น มีเหรียญอะไรต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ซึ่ง อันเนี้ย มันยังเป็นแค่ เริ่มต้น นะครับ มันยังเป็นแค่เริ่มต้น แต่การเริ่มต้นนี้เป็นการเริ่มต้น ที่เราซึ่งอยู่ในสังคม ที่ก้าวเข้าสู่ New Normal นี่คือหนึ่งใน New Normal นะครับ นี่คือหนึ่งใน New Normal แล้ว ใน New Normal เนี้ย ทุกคนต้องยอมรับ นะครับ ทุกคนต้องยอมรับมัน ทุกคนต้องบอกว่า เฮ้ย ถ้าไม่ปรับตัวเราก็อยู่ไม่ได้นะครับนะเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับนะ แล้วมันโดนบังคับให้เปลี่ยนด้วยนะครับ บังคับด้วยอะไร ด้วยพีโคของเรานี่แหละพีโควิดเรานี่แหละถูกไหมเป็นคนบังคับให้ มันเปลี่ยน นะครับนะ นี่แหละครับก็เป็นการเริ่มต้นของ สังคมไร้เงินสด ซึ่งอันเนี้ย ผมก็จะคุยสลับนะครับกับ เรื่องของ พลังงานนะครับ มากขึ้นนะครับ เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะคุยอยู่3เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องพลังงาน เรื่องที่2คือธุรกิจสุขภาพนะครับ ส่วนเรื่องที่3เนี่ย ก็คือธุรกิจอาหาร ซึ่งผมบอกว่าธุรกิจอาหารคงผมไม่ถนัดที่จะอยู่ตรงนั้น ผมก็จะพูดในเรื่องของ ธุรกิจที่เป็นนวัตกรรมป่วนโลก นะครับ ก็ เราก็จะหาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ นวัตกรรมป่วนโลกที่เข้ามามีผลกระทบกับมนุษย์เนี่ย นะครับ กับเราเนี่ยมากที่สุด และเป็นโอกาสให้เราได้ เปิดโลกทัศน์ให้ได้ปรับตัวและได้ สร้างรายได้หรือว่า ทำเงินกับมันได้นะครับ นะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดมาก ในปัจจุบันนะครับ ในอดีตเนี่ย ในยุคผมเนี่ยนะครับในยุค 90 เนี่ยนะครับ ในยุค 90 เนี่ย โอ้โหผมเรียน ตรีเรียนโท เรียนเอก จบออกมาได้เงินเดือน เท่าไหร่ 28,000 นะครับ จบเอกได้เงินเดือน 30,000 กว่าบาทได้ค่ามานั่งทำตำแหน่งได้ค่าตำแหน่งโอ้โหกว่าจะได้ นะครับ ทำงานไป ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปนี่ สุดท้าย ตอนที่ไม่ได้คือออกจากมหาวิทยาลัย มาเนี่ยเงินเดือนผมก็แค่ 7-8 หมื่นเท่านั้นเอง นะครับโอ้นั่นก็ถือว่าเป็นด็อกนั่นแล้วใช่ไหมเป็นโอ้ระดับด็อกเตอร์เป็นอาจารย์เป็นนู่นเป็นนี่ 70,000ถามว่าพอไหม พอมาถึงปัจจุบันยุคปัจจุบันเลยนะครับ บางทีผมดูข่าวแล้วผมก็ตกใจว่าเด็กม.4 ม.5 นะครับ บางทีมันไม่จบมัธยมเลยนะครับ นะ กลายเป็น ทำแอปทำเป็น คลิปนะครับเป็นอะไรอ่ะ เป็นยูทูบเบอร์นะครับเป็นโอ้โหเด็กเดี๋ยวนี้เป็นยูทูบเบอร์มีคนตามเป็นแสน ได้เงินเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง 3-4 หมื่น 50,000 ผมจบปริญญาเอก ผมตอนนั้นเพิ่งได้เงินเดือน 30,000ไอ้นี่ยังไม่ทันอะไรเลยนะยังเด็กๆอยู่เลยได้เงิน 30,000แล้วอะ นี่มันคือสังคมที่มัน ผมบอกมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าจริงๆนะครับ แล้ว ปัจจุบันอย่างที่บอกว่าการศึกษาก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเริ่มเกิด micro education นะครับ micro education คือการเรียนที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ลองไปดูได้นะ ก็คือเป็นการเรียนสรุปก็คือเป็นการเรียนประเภทที่ว่าเรียนน้อยๆนะครับ เรียนเฉพาะที่ต้องเอาไปใช้จริงๆนะครับ ที่เราต้องเอาไปใช้จริงๆ เท่านั้นนี่แหละครับ ก็คือ micro education นะครับ พวกนี้มันคือผลจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการเปลี่ยนจากยุคเดิมมาเป็นยุค New Normal วิถีชีวิตใหม่ โอเคครับ วันนี้ผมเปิดรูปแบบของคลิปที่ในช่องผมเนี่ยครบหมดแล้วนะครับ ทั้ง 3 อันนะครับ ทั้งในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของพลังงาน และเรื่องของนวัตกรรมป่วนโลกครับ ก็ผมจะทำ3อันนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับนะก็ต่อไปจะพยายามลงให้เห็นภาพของการใช้ชีวิตในยุค New Normal เนี่ยนะครับให้มากขึ้นนะครับ เพื่อจะได้เกิดประโยชน์กับผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วมาแลกเปลี่ยนความรู้รับความรู้ตามยุคให้ทันนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเผลอแป๊บเดียวเราตกยุคได้เลยนะครับ ในยุคที่เป็น disruptive technology ในยุค new normal แบบอย่างปัจจุบันครับ วันนี้ก็ต้องไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ